สวัสดีเจ้า เจ้าจื้อสายฝน จี้จำปาเจ้า เป็นเจ้าของโคก หนองนา บ้านห้วยส้ม ตำบลเหมืองจี้ อำเภอเมืองลำพูนเจ้า ข้าเจ้าเข้าร่วมโครงการนี้ พื้นที่1ไร่นะเจ้า ก็ใน1ไร่นี้ก็ เจ้าก็ มาแบ่งเลี้ยงปลาแล้วก็ปลูก ต้นไม้ยืนต้นเนาะก็มีพวกส้มโอ มีมะพร้าวนะเจ้า มีต้นอะโวคาโดนะเจ้า แล้วก็ ปลูกผักไว้กินนะเจ้า ไว้กินตามฤดูกาลค่ะ
จัดที่ดิน เป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณ
พืชผักผลไม้ที่เจ้าปลูกนะเจ้า เจ้าก็ปลูกไว้กินนะเจ้า แล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนบ้าน แล้วก็ถ้าเหลือเจ้าก็เอาไปขายเพื่อเป็นรายได้ของครอบครัวเจ้า
น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ